สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับมื้อค่ำนี้ค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆค่ะมารับประทาน บะหมี่จ้านี่คือยำบะหมี่ของเรานะจ๊ะทุกคนหน้าตาเป็นยังไงบ้าง สีสันน่ารับประทานไหมคะ เป็นฝีมือของเราเองนะคะ ที่เราทำยำ รวมมิตรจ้ะทุกคนเราเกือบจะไม่ได้โชว์แล้วนะ เพราะว่า ลืมค่ะทุกคนลืมค่ะลืมค่ะเนาะก็ลืมไปว่าตัวเองเนาะ เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ สายไหนรู้ไหม ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์นะคะ ทุกคนคะนี่ก็คือ ไลฟ์สไตล์ของเรา วันนี้เราอยากกินเราก็กินค่ะ วันพรุ่งนี้เราอยากเที่ยวเราก็เที่ยวชีวิตมีหลากหลายสไตล์มากๆนะคะ ทุกคนคะ อาหารการกินเราก็สามารถทำได้นี่เลยค่ะ ทุกคนคะมาทานบะหมี่ ยำรวมมิตรบะหมี่ของเรากันนะคะ ทานยำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนคะนี่คือส้มค่ะ นี่คือส้มของเราจ้ะ เราอยากรับประทานส้มก็ได้จ้ะทุกคน มาทานกล้วยด้วยกันนะคะ นี่ก็คือกล้วยค่ะ ก็ทานไม่ทันก็จะต้องดำแบบนี้เลยจ้ะแต่ก่อนอื่นสำหรับมื้อค่ำของเราวันนี้นะคะ ทุกคนคะ มารับประทานยำค่ะยำบะหมี่ไข่เค็มด้วยกันนะคะ นี่คือหมึกกรอบจ้ะทุกคนคะหมึกกรอบจ้ะ อร่อยมากเลยนะคะสำหรับมื้อค่ำของเราวันนี้เท่านี้ก็อิ่มแล้วจ้า เป็นยำที่แสนอร่อยมากๆนะคะ นี่เลยจ้ะเป็นบะหมี่ ที่แสนอร่อยมีหมูยอค่ะหมูยอหมึกค่ะหมึกนะคะ ก็จะมีฮอทดอกด้วยค่ะทุกคนนะมียำรวมมิตรก็จะเป็นยำรวมมิตรทะเลแล้วก็ใส่ไข่เค็มด้วยนะคะทำแบบไหน ทุกคนนี่คือยำที่แสนอร่อยของเรามากๆนะคะ ไม่เคยทำยำอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเราชิมแล้วค่ะ เกือบจะทานหมดนะคะ เกือบอดลงคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ขอเก็บภาพบรรยากาศที่ แสนอร่อยแล้วก็ ความสวยงามบนโต๊ะอาหารของเรานะคะ แบบนี้เลยจ้ะแบบเต็มๆนะคะ ก็ส้มอย่าเพิ่งแกะนะคะ ทุกคนถ้าเราอยากทานเราก็ทานเป็นลูกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปแกะนะคะ แต่บางคลิปเราอาจจะแกะนะคะ ใส่กล่องเพื่อที่ว่า ช่วงไหนเรามีเวลาเนาะเราก็จะแกะใส่กล่องแล้วเข้าตู้เย็นนะคะ แต่จริงๆส้มอ่ะเราทานแบบนี้จะดีมากค่ะ ทุกคนทานแบบเป็นผลเนาะ เราก็แกะเปลือกสดๆรับประทานเลยค่ะทุกคนคะแต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาขอ ทำคลิปรับประทานอาหารนะคะทุกคนคะ มาทานด้วยกันนะคะ ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์นะคะ แก้วเก้า ชาแนลค่ะทุกคน มาทานยำด้วยกันค่ะ ฝีมือเราทำเองทานเองนะคะทุกคนคะ มาทานด้วยกันค่ะ เมนูที่แสนอร่อยแบบนี้ก็ขอบอกเลยนะคะว่า มีฝีมืออยู่นะคะ มีฝีมืออยู่นะคะทุกคน มาทานด้วยกันจ้ะ ก็ทำไม่ยากถ้าตั้งใจทำนะคะ ก็จะทำยากสำหรับที่บางครั้งเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่ถ้ามีเวลาเราอยากทานอะไรเราก็ทำเอาเองค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้ะ อาหารการกินพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ มาเติมความอร่อยด้วยกันสำหรับมื้อค่ำกับยำบะหมี่ของเราจากกับยำรวมมิตรทะเลค่ะทุกคนค่ะ ยำรวมมิตรทะเลค่ะ นี่เลย โอ้ย บรรยากาศยำรวมมิตรทะเลของเรา